ไม่ว่าจะกี่ครั้งเราก็ไม่เคยได้เลย ซีเคร็ด rare นั้น แต่วันนี้เราจะมาเปิดกันอีกแล้วครับ
นี่เลยกล่องสุ่มเบบี้ทรี วี หนึ่
โอ้ยมีหนึ่งแล้วเนี่ย
ง ใช่ค่ะทุกคนซึ่งคลิปที่แล้วนะคะที่พวกเราเนี่ยได้เปิดกล่องนี้ไปสักครู่นะคะ
โอ้
กล่องกล่องนี้นะคะทุกคนเนี่ยก็เป็นเบบี้ทรี วี หนึ่งเหมือนกันแต่แบบนี้จะเป็นแบบไม่มีซิปค่ะพี่ฟิล์ม
ซิปยังไงอ่ะ
ซิปที่มันอยู่ข้างหลังอะแบบคล้ายๆกระเป๋ากระเป๋าตังค์อะทุกคนแต่อันนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่มีซิป
อ๋อ อุ้ย
แล้วก็แบบเป็นรุ่นที่แบบน่ารักมากนะคะทุกคน
อุ้ยจริงมั้ยเนี่ยอุ้ย
อ่าจริงแล้วค่ะทุกคน
ผมอยากรู้ว่าเราจะได้ secret หรือเปล่า
คือแบบ โฟกัสอะอยากได้กล่องสุ่มอันนี้มาก
เพราะว่า
พอทุกคนดูดิน่ารักมากทุกคนเห็นกระต่ายข้างหน้าไหม
อือ
แบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็มีนี่หลายๆแบบเลยเป็นหมีโคล่าเป็นแพะเป็นหมูเป็นกระต่ายนี่หมาจิ้งจอกอันนี้
เห็นได้
หมีแพนด้านี่ก็จะเป็นหมานะคะทุกคนแล้วนี่ก็จะเป็น
ข้างขาวอ่ะไม่รู้
ช้างนี่ก็จะเป็น ซีเคร็ดซึ่งวันนี้จะมาหา
secret การซึ่ง secret ใส่มงกุฎด้วยมันสังเกตง่ายมากทุกคน
ว้าว ถ้าเราจับไปเจอมงกุฎนี่คือใช่เลย
พร้อมยังโฟกัส
พร้อมนะคะทุกคน
วันนี้ถ้าเกิดใครเปิด ซีเคร็ด แล้วครับผมเอาไปเลยครับเงินมูลค่า
สิบบาท
สิบบาทนะครับทุกคนครับ
มาค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะคะ
ครับไปก่อนเลย
โฟกัสเปิดก่อนใช่ไหมเพราะคลิปที่แล้วพี่เปิดก่อนนะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ก็เป็นกล่องนี้นะคะทุกคน กล่องหน้าเลยกันนะตรงนี้เออมาแล้วทุกคนคือแบบกล่องคือแบบเห็นไหมสีสันมากนะคะนี่
โอ้ย
มามามาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ต้องมาแล้วล่ะ ซีเคร็ด ซีเคร็ด
แต่ถ้าได้ ซีเคร็ด แบบกรี๊ดเลยปะ
กรีดเลย
กรี๊ดลั่นเลยนะ
เอออุ้ย
อุ้ย ฮะ
กล่องแรกก็ ซีเคร็ด แล้วเปล่า
ช่วยหน่อย
ช่วยช่วยช่วย
อืม
กล่องมีความแกะยากซึ่งแน่นอนว่าการันตี ซีเคร็ด แน่นอนอันเนี้ยเพราะมันแกะยากนะทุกคน
เออ โอ้นี้น่าจะ <laughs> ต่อมาทุกคนอุ้ยคือการ์ดอยู่ข้างบนไม่ใช่การ์ดการ์ดป่ะการ์ดอยู่ข้างบนเลยเหรอ
เอาไว้ลงไว้
เอาเอาการ์ดออกไปข้างล่างก่อนเอาการ์ดออกไปข้างล่างก่อน
โอเค
โอเค นี่นะคะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าค่ะพร้อมยัง
ครับ จัดไปพร้อม
หนึ่งสองสามว้าย
โอ้ย
มีโคล่า
มันมีซิปนี่คือยังไงกัน
นี่ทุกคนจะเป็นซิปตรงนี้แต่ข้างหลัง
อุ้ยใส่กับใส่ของเหรอ
ใช่อุ้ย
อุ้ยอย่างเท่เลย
เท่จริงทุกคนหมีโคล่าอุ้ย
อุ้ย
ไม่น่าเชื่ออุ้ยแต่หมีโคล่าน่ารักมากทุกคนเออเป็นไงเดี๋ยวไปปิดให้หน่อย
เนี่ย
เดี๋ยวโฟกัสเอาการ์ดออก โอ้คือเปิดมาคือการ์ดอยู่ข้างบน
อุ้ยมีซิปด้วยอ่ะอุ้ยเอ้ยแถมตามยังด้วยด้วยนะทุกคนดูดิ
น่ารักอ่ะ
อันนี้แบบเป็นตาซ้ายขวานะครับทุกคนครับ
หุยกล่องแรกก็น่ารักมากเลยทุกคนนี่นะคะจะเป็นหมีโคล่ามาต่อไปพี่พิมพ์แกะต่อเลยค่ะ
มาต่อไป
โอ้ย
ซีเคร็ดแน่นอน
ตกใจหมดเลยแล้วก็ ซีเคร็ด เมื่อกี้
อันนี้ ซีเคร็ด ที่พิมจับมาโฟกัส
ขี้โมนะคะซีเคร็ดได้
พิมสัมผัสได้ถึง ซีเคร็ดเลยนะทุกคนเมื่อกี้
แล้ว
โอเคมาครับทุกคนอุ้ย นี่อยู่ข้างบนไหมเนี่ยเฮ้ย ให้หลับตาก่อนนะหลับตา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 ก่อนมึงคือการ์ดมันอยู่ข้างบนเลยทุกคนผมเอาไว้ข้างล่างก่อนนะคือเราอยากจะลุ้นนะครับทุกคนครับว่ามัน ซีเคร็ด หรือเปล่า เฮ้ย มาครับ เฮ้ย
หนึ่ง
เฮ้ย ซีเคร็ด ซีเคร็ด
หนึ่ง
อุ้ย
สอง
ฟอง
ไป
เฮ้ยไม่ใช่ ซีเคร็ด แต่เป็นกระต่าย
เป็นกระต่ายเหมือนหน้ากล่องเลย
เป็นตาแก้วนะครับแถมยังเปิดซิปได้ด้วย
อุ้ยขอดูหน่อย น่ารักอะกระต่ายอะไหนขอ
อุ้ย ใครอยากจะใส่ของอะไรไว้ข้างในนะครับสามารถใส่ได้เลยนะครับทุกคนครับเฮ้ยหรือว่ามันมี ซีเคร็ด อยู่ข้างในด้วยเปล่า
ฮะ
ไม่มี อะไรอะ
นี่อะไรอะไอ้กระต่าย
กระต่าย ฮะ เฮ้ย
กระต่ายแต่การเป็นแพนด้า
เฮ้ย แล้วไม่ตรงกันได้ยังไงครับทุกคนอุ้ยได้การ์ดมีแพนด้าแต่ได้ตัวกระต่ายอย่างนั้นเหรอครับ
เฮ้ยแล้วถ้าเกิดเราได้เปิดมีแพนด้าแล้วได้การกระต่ายอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
งงว่ะ
เฮ้ยมาทุกคนอย่ามาแกะกันต่อนะคะทุกคนเอาเป็นกล่องนี้กันเรียงมาเลยเนาะเฮ้ย
ครับ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ มากันแกะเลย
อะไรอ่ะ
อย่าบอกว่ากล่องนี้จะเป็น เป็นแพนด้า
แพนด้าโอ้ย
แต่กล่องกระต่ายแต่ตัวกระต่าย
โอ้เขาสลับกันหรือเปล่า
เออนั่นแหละ
เอ๊บนี่มา
อ๋อโอเค อุ้ย
อุ้ย
เห็นยังเห็นแล้วซีเคร็ด
ยังยังยังไม่เห็นเลย มาหนึ่ง สอง
สอง
สาม เฮ้ย
โอ้ย
เป็นแพ้ โอ้ยแล้วการ์ดเป็นอะไรอะ
แม่ ลุ้นอุ้ยโอ้โหกัดหน้าคว่ำหมดเลยโอ้เบบี้ทีตาซ้ายขวา
ขอโทษขอโทษขอโทษ อ๋อการ์ดก็เป็นแพะนะคะ
โอเคโอเคอุ้ยน่ารักนะเนี่ยกัด
อุ้ยน่ารักจริงอันนี้ทุกคนนี่โอ้ยจับ
เอาไว้ใส่ของอะไรด้วยนะ
นี่
อ่ะ ต่อไปตาฟิล์ม ไปแล้วทุกคน
เออใส่กล่องที่เป็นแพนด้านะ
ฮะเออเนาะ
ถ้าเจอก็ได้กล่องที่เป็นแพนด้าแล้วก็เปิดเป็นการแพนด้า
อ้าวการ์ดซ้ำมาดิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันเหมือนมีหมวกอะไรเลยอะทุกคนเฮ้ยจริงปะเนี่ย ไม่น่าเชื่อหนึ่ง สองเฮ้ย หมู มันร้องอูดอูดทุกคนผมเลยตื่นเต้น เพราะปกติเขาจะร้องอะไรอะออยแอล
เอาอะไรหมูโอ้ย
โอ้ยแต่การหมูด้วยนะครับทุกคนนึกว่าไม่ตรงกันละเป็นตัวหมูตาซ้ายขวานะครับทุกคนครับแล้วก็มีซิปเหมือนกันหมดเลยนะเพราะกล่องนี้มันแบบมีซิปแล้วก็เป็นหมูการ์ดหมูนะ
โอ้ยน่ารัก มาทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่าก็ขอเป็นกล่องกล่องนี้นะคะทุกคนกล่องครีมอย่างนี้
อุ้ย ดูขอเลือกกล่องไว้ก่อนมั้งเหมือนกันครับพี่จะดูว่าเหลืออะไรดาวได้อะไรบ้าง
โอ้ยทุกคนแต่มันอันนี้มัน
มีหมูมีแพะมี
ไปพร้อมนี้เลยอะ
ยังไม่มีช้างแล้วเนี่ย ยังไม่มีแพนด้าเลยนะเราได้การแพนด้ามาแล้ว
โอเค คือตัวนี้เป็นแพนด้าเรามาเป็นกระต่าย
เฮ้ย กลับร่างกันหรือเปล่า
มา เรียง
พร้อม
หนึ่ง
สอง
สอง สาม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้
หมาจิ้งจอก ไม่ใช่ secret
ผมขอสรุปก่อนได้ไหมครับตอนนี้คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามีหมาจิ้งจอกนะครับทุกคนครับหมาจิ้งจอกที่เป็นตาอะไร ตาแก้วอะไร
คนการน่ารักมาก
อุ้ยน่ารักมากนะเอาใหม่นะเราได้หมาจิ้งจอกที่เพิ่งเปิดได้ไปแล้วก็เป็นแพะนะครับก็ผมน่าจะเป็นตัวนี้นะครับทุกคนครับผมแล้วก็เป็น
ใช่
หมูตัวนี้
ใช่ตอนนี้ก็เหลือช้าง
เหลือช้างเหลือหมาจิ้งจอกใช่ไหม
แล้วก็เหลือแพนด้า
เออแพนด้าแล้วก็อาโคอาล่ากับกระต่ายเราได้มาแล้วนะครับทุกคน
เหลือ secret นะคะเหลือ secret เฮ้ย
อุ้ย เดี๋ยวดูนะครับว่าช้างหมาแพนด้าหรือว่า ซีเคร็ด อะไรจะออกกันผมเปิดเปิดเลยนะครับทุกคนกล่องนี้พร้อมนะครับทุกคนหนึ่ง สองหุ้ย
สาม
โอ้ย ได้เป็นหมีเอ๊ะหมีหมาหรือหมีแพนด้าแพนด้าเหรอแพนด้านะครับทุกคน
แพนด้า
ดูการ์ดหน่อยนะครับทุกคน โอ้แพนด้าแบบร้องไห้เฮ้ยได้ช้าง ได้การ์ดช้างทุกคน ผมต้องทำการนะครับผมเอาหมีแพนด้าไว้ตรงนี้แล้วก็เอาการ์ดหมีแพนด้าเขานะครับ
เออ
ขึ้นไว้ตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็เอาการ์ดช้างนี้นะครับเอาไว้ตรงกระต่ายฝากไว้ก่อนนะครับทุกคนครับโอ้โห
เออ เอามามามากันต่อเลยนะ
ได้เลยครับผม
อะไร
เหลือซีเคร็ด
อะไร อะไรคือเขาผิดพลาดอย่างหนักเลย
เหลือช้างแล้วก็ใครนะ
เหลือน้องหมอ
ช้างหมาซีเคร็ด
อุ้ย ไม่เป็นไรทุกคนกล่องเดียว มา หนึ่ง สอง เฮ้ย ช้าง
การเป็น ไม่เห็นสีชมพูนะเมื่อกี้
กระต่าย
นี่ครับทุกคน เราจะเอา
ได้คู่แล้
กระต่ายนะครับไว้ตรงนี้ครับและเอาช้างนี้ไว้ตรงนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วบล็อกสุดท้ายกล่องสุดท้ายของเรานะครับมีความเป็นไปได้นะครับว่าจะเป็น
วได้คู่ แล้ว Secret
เป็นหมาเป็นน้องหมาใช่ไหม
เอ้ยแต่อาจจะเป็นน้องหมาจะการ์ดอาจจะเป็น secret
เออว่ะ
เฮ้ย
คือตอนนี้เหลือหมากับ ซีเคร็ด นะครับผมซึ่งเราจะมาลุ้นกันนะครับว่ากล่องสุดท้ายเนี่ย เราจะได้เป็นอะไรครับทุกคนอุ้ยพูดเสียงเบากันลุ้นนะไม่ความจริงเริ่มเจ็บคอแล้วครับ พร้อมนะครับทุกคน เฮ้ย เราลุ้นกันนะครับทุกคนครับ หนึ่ง สอง ว้าว เป็นหมาการเป็นอะไร
นะ
การเป็นอะไร
ก็เป็นซิกเป็นหมานะทุกคน
ไม่ใช่ โอ้โห เปิดมาตั้งเยอะเลยซีเคร็ดยังไม่บังเลยครับคุณผู้ชมครับช่วยด้วยครับ ซีเคร็ดไปไหนโฟกัส
นั่นดีพี่ฟิล์ม
โอ้
เนี่ยเล็กพี่แล้วนะพี่ฟิล์ม
อะไรกล่องหน้าต้องมีแน่นอนครับซีเคร็ด
อ๋อต้องมีสักวันที่เราได้ secret
ขอแค่ทุกคนนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับผมสำหรับวันนี้เราขอพัก พักใจของเราก่อนนะครับเพราะว่าเราเจ็บและปวดมากเหลือเกินที่เราไม่ได้ ซีเคร็ดกันทุกคนบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายค่ะ
ไปร้องเพลงให้มาขอบคุณที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะ
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน